ลาเต้ร้อน สูตรแก้ว 8 ออนซ์ สกัดกาแฟด้วยเครื่องชงเล็กๆ แต่รสชาติหอมเข้มถึงใจนะครับ วิธีทำง่ายมาก เตรียมกาแฟ 18 กรัม กาแฟร้อนเฮียเลือกใช้เมล็ดกาแฟสูตรอาราบิก้า 100% คั่วระดับกลางค่อนเข้ม สกัดกาแฟ 25 ml เวลาสกัดอยู่ในช่วง 20 วิ ตรงนี้ต้องระวัง อย่าสกัดเร็วเกินไป รสชาติอาจจะไม่เข้มข้นได้ ไล่ไอน้ำที่ก้านสตีมก่อนหนึ่งรอบ สังเกตมุมสตีมเอียงเล็กน้อย ก้านสตีมแนบกับปากพิชเชอร์ จุ่มลงไปในนมประมาณ 1 เซน อุณหภูมิที่สตีมประมาณ 65 องศา ตรงนี้ต้องค่อยๆ ฝึกนิดนึงนะ ค่อยๆ รินฟองนมอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า FC บาริสต้าน้องนุ่น แวะมาชิมฝีมือน้องที่ร้านเฮียสาขา 4 ศรีนครินทร์ ใกล้ซีคอนได้เลย ขอบคุณครับ